สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูการตั้งเสาไม้นะครับ การตั้งเสาไม้นะครับ บ้านไม้ วันนี้ผมก็ได้จ้างรถเทรนมา ยกเสาต่ออีก สี่ต้นนะครับ เนื่องจากว่าผมยกไปแล้วหกต้น ไม้เพิ่งมานะท่านผู้ชม ไม้เพิ่งมานะครับ แล้วก็ได้ทำการบากไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่เราจะใช้ยกให้รถเทรนเนี่ยยกเสาต่อมาเสียบที่บนหัวแวงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับท่านผู้ชม การจะทำให้เสาต่อลงได้ง่ายๆนะครับ เราต้องหนึ่งเราต้องใช้ไม้สามเหลี่ยมนะท่านผู้ชม ตีแวงให้ห่างออกจากกันนิดนึงครับเหมือนกับที่ผู้ที่ท่านผู้ชมดูคือพี่ชายกำลังตีอยู่ ใช้ไม้สามเหลี่ยมครับตีหัวแวงให้แยกออก ข้อห้ามสำคัญก็คือน็อตที่ยึดกับแวงด้านล่างไว้ที่ผมบอกอธิบายไปครั้งก่อนนะครับ ห้ามหลุดออกโดยเด็ดขาดนะครับน็อตมีสองตัว ที่ติดแวงกับหัวปูนไว้ ห้ามเอาออกเด็ดขาด ขันออกประมาณให้เหลืออยู่ที่ประมาณสี่ถึงห้าเกลียวนะครับ อย่าให้หลุดนะครับ ถ้าหลุดแล้วงานเข้าครับท่านผู้ชม เราจะต่อแวงได้ยากนะครับ เราก็จะยกลำบาก เนื่องจากว่าหลุดจากเสาปูนแล้วไม่ได้นะครับ เราต้องเริ่มทำใหม่นะครับ เราต้องหาอะไรยกลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะวางเสาต่อบนแวงได้ น็อตต้องห้ามหลุดออกจากเสาปูนโดยเด็ดขาดติดกับแวงนะครับ แล้วก็ใช้ไม้สามเหลี่ยมตีลงไปนะครับ แหวงเขาจะอ้านะครับ และเราก็จะเสียบเสาต่อลงได้ง่าย นี่คือข้อห้ามนะครับท่านผู้ชม และป้องกันการเคลื่อนตัวของแหวงด้วยนะครับ การที่จะยกเสาต่อผมก็ได้จ้างรถเทรนเข้ามาครับ ต้นละสองร้อยกว่าบาทนะครับ ไม่ได้จ้างมาเป็นวันนะครับ ผมจ้างเขามาตั้งยกเสาต่อแล้วก็เสียบเสียบแล้วก็เขาก็ไปที่เหลือเราจะทำการตั้งเสาเองโดยใช้ระดับน้ำจับแล้วก็ใช้ไม้ตียึดทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม ชุดนี้ก็น่าจะผมตั้งกล้องไว้ถ่ายทำได้หน่อยเดียวนะท่านผู้ชมเนื่องจากว่าโทรศัพท์มีความร้อนสูงก็ไม่ได้นะครับ ผมก็ไม่ได้ดูนะครับท่านผู้ชม ได้ที่ผมตั้งเสากันเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ถึงรู้ว่ากล้องที่ตั้งไว้ติดนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ ตอนนี้เราก็เตรียมพื้นที่นะครับ การเตรียมพื้นที่นั้นเราต้องเอาไม้ ไปวางบนแหวงให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพื่อทำพื้นยืนยัน เอาไว้ยืนนะครับทำพื้นเอาไว้ยืนเพื่อ จะยกเสาต่อเสียบไม้นะครับต้องมีพื้นก่อนครับ พื้นก็เป็นลอดนะครับเป็นลอดแล้วเป็นเครื่องบนที่ผมจะทำขึ้นไปแต่เราเอาลงมา วางเป็นพื้นเดินก่อนนะครับผู้ชมยังไม่ได้ทำอะไรนะครับก็แค่วางวางไว้เฉยๆวางเทินกระแวงแต่วางสลับไปสลับมาเพื่อให้แข็งแรง ให้เราสามารถเดินได้นะครับท่านผู้ชม มาแล้วครับเสาต่อเราไปดูกันครับท่านผู้ชม อย่างที่ผมบอกครับ การจะ วางเสาต่อลงแหวงได้เร็วก็คือ เราจะใช้ไม้สามเหลี่ยมครับท่านผู้ชม ตีลงที่แหวงก่อนนะครับแหวงก็จะอ้า นะครับ เพราะฉะนั้น ยก สามคนไม่ไหวนะท่านผู้ชมผมก็เลยจ้างรถเทรนมายกให้ และเพื่อป้องกันอันตรายด้วยนะครับ เราต้องค่อยๆทำนะครับ ตอนนี้เป็นงานที่ค่อนข้างจะเสี่ยงสูงเนื่องจากว่า เสาต่อมีน้ำหนักค่อนข้างจะมาก แล้วก็ อันตรายมากนะครับ เลยต้องจ้างรถเทรนเข้ามา รถเทรนก็เป็นรถเทรนที่ยกเสาปูนนะครับท่านผู้ชม เขา มาส่งเสาปูนเสร็จเขาก็ตั้งเสาปูนให้ผม คลิปที่ตั้งเสาปูนผมไม่ได้ทำนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ผมต้องทำกันเองมีอยู่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ ก็จะค่อยเสียบไปลงลงไปนะครับ การเสียบฉะนั้นข้อควรระวังคือเราต้องรู้ว่าเราจะวางวางแหวง หรือวางลอดไว้ด้านไหน จุดที่สำคัญคือ จุดบ่า จุดบ่าของเสา ที่เรากำหนดไว้จะต้องถูกต้องนะครับเพราะเราจะไม่สามารถกลับเสาได้อีกนะครับท่านผู้ชมเรายกกลับไม่ได้ นี่คือจุดสำคัญ การ วางเสาต่อนะครับ นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นห้ามผิดพลาดโดยเด็ดขาดนะท่านผู้ชมเพราะเราไม่สามารถกลับได้ถ้าจะกลับเราก็ต้องไปหารถเทรนมายกกลับเพราะผมทำกันสามคน เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเราต้องแม่นนะครับท่านผู้ชม ต้องแม่นจริงๆนะครับ นี่ครับก็วางให้ถูกหน้าที่เราต้องการนะครับ เราก็ใช้ไม้ค้ำยันนะครับท่านผู้ชม เพื่อป้องกันไม่ให้เสาล้มก่อนที่เขาจะเอารถเทรนไอ ขอรถเทรนออก เราต้องค้ำให้อยู่ก่อนนะท่านผู้ชมเพื่อป้องกันการล้ม นะครับ พอทั้งเสร็จปุ๊บเราก็จะใช้ระดับน้ำจับเราก็ใช้ไม้ตียึด ค้ำยันไปทีละโซนนะครับ ทีละต้นทีละต้นทีละต้น เมื่อค้ำยันเสร็จทุกต้นเสร็จเราถึงจะขึ้นติด แวงข้างบนต่อไป นี่ครับท่านผู้ชม ผมก็ได้ ติดแวงข้างบนเสร็จสับเรียบร้อยหมดแล้วครับ นี่ครับ โดยใช้ไม้ค้ำยันไว้ด้วยผู้ชม ตอนที่ตั้งนะครับผมไม่ได้ถ่ายทำนะท่านผู้ชมเนื่องจากว่าไม่รู้ด้วยว่า โทรศัพท์ ไม่สามารถ ถ่ายไว้ได้นะครับรู้ที่ตอนที่ผมลงมาแล้วนะครับ แล้วก็เราก็ได้ติดตั้ง เสาต่อไปหมดแล้วครับ คือ ขึ้นไปแล้วก็ไม่ได้ลงมากันเลยครับท่านผู้ชม เรามาดูด้านนอกกันก็ได้ครับ นี่ครับ ก็ ตั้งตั้งเสาต่อให้ได้ระดับ โซนแรกก่อนนะครับท่านผู้ชม แล้วเราก็ใช้ไม้ค้ำยัน เมื่อเราใช้ไม้ค้ำยันเสร็จปุ๊บ เราก็จะขึ้นแหวงชั้นที่สองนะครับเนี่ยครับ ขึ้นแหวงชั้นที่สอง พอขึ้นแหวงชั้นที่สองการขึ้นแหวงชั้นที่สองท่านผู้ชม เราหนึ่งเราบากเสาไว้แล้ว ใช่ไหมครับ เราจะใช้ไม้ค้ำยัน ตีขวาง ตีขวางเสาไว้ แล้วเราก็ จะยกแหวงขึ้นไปแปะตัวแรกก่อนนะครับที่มีบาก ที่มีบากรับไว้แล้วนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ เสาทุกต้นนะที่เราบากไว้นั่นคือตำแหน่งที่เราจะวางอะไรบ้างหนึ่งจะเป็นแวง เสาต่อ อาเส และข้างบนนะครับที่ผมบากไว้เพราะฉะนั้นเราก็เขียนติด หัวเสาไว้ว่า บากนี้คือบากอะไรเช่นบากแวงบากอาเส บากจันทันเราก็เขียนติดที่หัวเสาไว้นะท่านผู้ชมเราจะได้จำได้นะครับ เราจะได้เห็นนะครับ ถ้าไม่เขียนติดไว้เราก็จะไม่รู้ว่าบากนี้บากอะไร พอเรา เขียนติดไว้เราก็สามารถมองเห็นได้นะครับนี่เป็นเทคนิคง่ายๆนะท่านผู้ชม เราก็ ไม่ต้องจำนะครับแค่อ่านเอาเราก็รู้แล้วครับ นี่ครับ ก็ติดตั้งเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ วิธีติดตั้งแวงเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆครับท่านผู้ชม นี่ดูใกล้ๆก่อนนะครับ ข้างหน้านี้ก็เป็นมุกครับท่านผู้ชม ด้านหน้าก็ติดตั้งเหมือนกันครับ พอเราตั้งเสาเสร็จปุ๊บเราก็ใช้ตัวอาเสด้านขวางครับ ผมติดตั้งอาเสไปแล้วครับท่านผู้ชมมุกด้านหน้า แต่ข้างบนก็ยังไม่เสร็จนะครับ นี่ มาครับการติดตั้งแวงของผมพื้นด้านล่างอย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมนี่ครับก็ใช้ไม้วางไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็ตั้งระดับเสาให้ได้นะครับ นะครับ เราก็ตั้งระดับเสาให้ได้ใช้ไม้ค้ำยัน เอาไว้นะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นแหวง เพราะฉะนั้นเราต้องมีพื้นที่จะสามารถเดินได้นะแต่ตอนนี้พื้นตรงนี้ครับผมได้ย้ายขึ้นไปข้างบนแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับไม้ค้ำยัน นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ผมก็ได้ติดตั้งแหวงครับนี่ครับแหวง แหวงชั้นสองนะครับ การติดตั้งแหวงทั้งสองผมคือฝั่งแรกอย่างที่ผมบอกก็คือเรามีบ่ารับอยู่แล้ว ส่วนอีกฝั่งหนึ่งคือเราทำตุ๊กตารับครับนี่ครับทำตุ๊กตารับไว้นะแล้วเราก็จะติดแหวงตัวที่สองของอีกฝั่งหนึ่งได้แล้วบากฝั่งเดียวครับท่านผู้ชม ไม่ได้บากสองฝั่งถ้าบากสองฝั่งแล้วเสาจะบางเกินไป เดี๋ยวเราจะเจาะน็อตร้อยนะครับท่านผู้ชม เจาะน็อตร้อยครับก็อยู่แล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับการติดตั้งแหวงของผมบ้านชั้นสองนะครับ ติดตั้งง่ายๆครับแหวงเป็นแหวงหน้าหกหนานิ้วครึ่งครับ ลอดก็ลอดหน้าหกหนานิ้วครึ่งครับ นะครับผมได้ติดตั้งตุ๊กตาแล้วก็เอาแหวงเทิร์นนะครับเพราะแหวงเทิร์นระดับเราก็ได้ครับ อย่างที่ผมบอกครับเอาแหวงที่เรา เจาะหัวเสามาครั้งก่อนนะครับที่บากเสาไว้นะครับ เราสามารถวางตั้งแต่ตัวแรกได้เลยครับนี่ครับ เราวางได้เลยครับเราวางเทิร์นแบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็ใช้ตะปีไอ้โทษครับตะปูตียึดให้เรียบร้อยนะครับทั้งสองฝั่ง นะครับ ใช้ตะปูยึดทั้งสองฝั่งให้เรียบร้อย แล้วเราก็สามารถเอาลอดขึ้นไปติดตั้งได้ นะครับ นี่ครับ ก็ติดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เราก็เอาพื้นขึ้นไปปูนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาท่านผู้ชมมาดูด้านบนนะครับเอาคลิป เอาพื้นมาปู วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้านนะครับ นี่ครับการติดตั้ง เสา แบบบ้านๆแล้วก็ติดตั้งลอดแล้วก็แหวงวันนี้ก็ สวัสดีครับ